เรามาดูวิธีการต่อไฟของตัวกระดานนะครับ กระดานจะสามารถต่อไฟได้จาก 2 แหล่งนะครับ 1 คือจากตัวแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จไฟ 3-4 ชั่วโมง ใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ วิธีการต่อจากแบตเตอรี่คือให้เราเสียบตัวพอร์ตที่เป็น USB นะครับเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับฝั่งที่เป็น USB แล้วจากนั้นก็เสียบไฟจากตัวแบตเตอรี่นะครับเข้ากับอีกฝั่งหนึ่งของอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งคือเราต่อจากไฟบ้านนะครับคือให้เราเสียบปลั๊กไฟที่แถมมานะครับ แล้วก็ดึงปลายมันนะครับมาต่อกับอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้ เรามาดูกระดาน LED ขนาด 30x40 เซนนะครับที่มีแบตในตัวนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง 1 คือตัวกระดานนะครับ 2 คือตัวแท่นวางนะครับ 3 คือตัวรีโมทนะครับ 4 คือตัวสายชาร์จนะครับ 5 คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ 6 คือปากกาไฮไลท์นะครับทั้งหมด 8 ด้าม 7 คือตัวเคสหุ้มมุมนะครับแล้วก็ 9 ตัวนี้แถมให้เป็นกระดานสำหรับเช่นเขียนราคาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นผ้าสำหรับเช็ดกระดานนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานตัวขาวางนะครับที่แถมให้ตัวขาวางตัวนี้นะครับเราสามารถกางให้ได้องศาตามที่เราต้องการนะครับแล้วขันน็อตสีดำเพื่อล็อกนะครับจากนั้นวิธีการวางกระดานนะครับให้เราวางโดยหันแบตเตอรี่ขึ้นด้านบนนะครับ